พร้อมครับ หนู สวัสดีค่ะพริกขิงสุริยาเลศยาคาเลศค่ะ รับบทเป็นพี่ไดค่ะ
ท้องฟ้าอลิชาศรีประทักษ์รับบทน้องเจนค่ะ
จากซีรีส์เรื่องเจนจะเป็นดาวสินกรรมค่ะ
เจนจะเป็นดาวสินกรรม
วันนี้เราจะมาเล่นเกมจังโกะจังก้า
เขาเรียกว่าอะไรนะจังก้า
จังก้า เรามาเริ่ม ว่าหนูเล่นได้เลย
ไม่เป็นไรเอาเลยเรา
แต่ว่าเราจะเพิ่มความยากด้วยการใช้มือซ้ายนะคะทุกคน
อ่ะโอเคได้ได้
ใช่ได้
ให้เขาให้วางอย่างนี้ไม่ใช่
ก็ อ๋อ
วางอย่างนี้
เพราะว่าไม่เคยเจอน้องมาก่อนเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะน้องจะเป็นยังไงนะ
กังวลค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าแบบพี่เขาจะเป็นยังไงจะโอเคกับเราไหมพี่เขาจะอยากเล่นกับเราหรือเปล่าหรือว่าแบบเจอกันแล้วเราจะเข้ากันได้ไหมอะไรแบบนั้นค่ะ ตอบสิ
หนูชอบซีน ที่พี่ได เหมือนจะขอน้องเป็นแฟนนะคะ เพราะว่าเหมือน educate น้องก่อนว่าการเป็นแฟนอะ
จะเห็น
มันไม่ใช่ปลายทางนะ มันคือแค่จุดเริ่มต้นที่เราจะต้องแบบเริ่มศึกษากันไปเรื่อยๆ ถ้าทะเลาะกันอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบจับมือแล้วก็ผ่านไปด้วยกันให้ได้นะ ใช่ค่ะ ชอบซีนนั้น
ชอบซีนแล้วพี่มองหน้าเจนทำไม พอรู้สึกว่ามันเป็นแบบหลังจากนั้นอ่ะมันก็คือเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีกขั้นคือท้องฟ้าว่าท้องฟ้าเป็นคนไม่ชอบอะไรที่ไม่ชัดเจน ก็เลยแบบว่าก่อนหน้านั้นมันก็ไม่ชัดเจนว่าตกลงพี่เขาอะไรคิดอะไรกับเราอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากซีนนั้นก็คือทุกอย่างก็คือชัดเจนขึ้นค่ะ
หนูรู้สึกว่าซีนที่อยู่ในคาเฟ่ค่ะ มันหลาย take จนเราไม่รู้ว่ามันผิดที่เราหรือมันผิดที่ใคร 30 กว่า take วันนั้นจำได้
อืม ของท้องฟ้า ก็ อ่ะพวก love scene ละกัน ก็ซีนคาเฟ่ด้วยแล้วก็ love scene เพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบ เออ ยากอะ <laughs> ซีนอะไรที่แบบว่าไกลตัวเราแบบท้องฟ้าแบบทุกๆคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจริงๆท้องฟ้าเป็นเด็กเนิร์ดแบบ เนิร์ดมากๆเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เคยมีประสบการณ์ด้านความสัมพันธ์อะไรอย่างนั้นสักเท่าไหร่ค่ะ
Okay.
งั้นท้องฟ้าจะถามพี่ขิงตอบนะ
โอเค
เออพี่ขิงชอบไปเที่ยวไหนช่วงนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นสิ
เธอยังเอาอันนี้ได้เลยท้องฟ้า
เอ้าอันนี้มันไม่ใช่บนสุดไม่ใช่หมายถึงมันต้องวางแบบนี้
อ๋อ โอเคแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เนี่ยนอกจากแกล้งไม่ได้แล้วยังโดนวีนอีก
แล้วไป วันนี้พกหินวีน ใช่ค่ะแต่หนูไม่รู้จะถาม โหยเกมในดวงใจอ่ะไม่มีเลยแต่ว่าหนูอ่ะชอบเหมือนเล่นเกมค่อนข้างจะเป็นเกมผีนิดนึงค่ะ อุ้ยอันนั้นแอบยากไปหนูเหมือนหนูเคยเล่นใน Play 2แต่ว่า
เซทูเลยเหรอสมัยไหนเนี่ย
เกม ใช่สมัยแบบสมัยนั้นมากแล้วที่แบบว่าก็เล่นเกม
รู้ตกใจ
แต่ถ้าในคอมอะค่ะจะเป็นเกมที่น้องสาวอะโหลดมาให้แล้วน้องสาวก็คือเหมือนจะซื้อไว้แล้วอะถ้าเล่นเกมนอกเหนือจากนี้ก็คือต้องเก็บตังค์ซื้อเองนะคะ
ไม่จริงๆแล้วมันแบบเป็นเรื่องของเทคนิคแบบเราต้องอมน้ำไว้แล้วก็แบบปล่อยออกมาให้ได้ตามจังหวะที่มันแบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแอบยากเหมือนกันนะคะเรื่องจังหวะเนี่ย
Okay.
แต่ว่าซีนนั้นก็เล่นได้ตั้งแต่ take แรกเลยแต่แค่เหมือนแบบเปลี่ยนมุมกล้องก็เลยเล่นไปประมาณ2 take อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ ให้ถ่ายในหัวท้องฟ้าคิดอะไรท้องฟ้าคิดเรื่อง18บวกจริงๆพอท้องฟ้าถึงเลยพูดออกมาว่าพี่เจนยังไม่ได้คิดถึงเรื่อง18บวกนะคะพี่ไหน
คิดถึง อ่ะก็คิดถึงพี่ขิงหรือเปล่า
ไง เฮ้ยนี่มาคิดถึงฉันในเว18บวก
อ๋อไม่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 คิดถึงแบบ
ยิ่งพูดยิ่งแย่
มันไม่มีสมาธิตอบไงว่าเล่นอยู่ด้วยก็เลยแบบพูดอะไรไปเรื่อยตอนเนี้ย
หนูชอบที่เหมือนแบบว่าแฟนคลับอะค่ะจะคอย cheer up ทุกคนเลยไม่ใช่แค่แบบเฉพาะคู่หลักแล้วแฟนคลับก็ดูเหมือนแบบเปิดใจกับทุกๆทุกๆซีรีส์ทุกๆเรื่องเลย ใช่ค่ะแบบเป็น community ที่น่ารักมากเราก็ได้รู้แบบ เรื่องใหม่ๆที่เราแบบเฮ้ยไม่เคยรู้ในจุดนี้เลยเราก็ได้รู้ด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโดนตัวไม่ได้นี่นะ
ใช่
อ่ะ
ได้ค่ะ ได้ อุ๊ย อันนี้แกล้งยัง อุ้ยทำไมมันแน่นจุง แล้วใช้มือซ้ายอ่ะโอ้โห
ไม่รู้จะแกล้งอะไรปกติท้องฟ้าก็ไม่เคยแกล้งอะไรพี่ขิงนะ จริงๆท้องฟ้า ก็มองว่า GL ก็คือ อีกหนึ่ง ผลงานในวงการ แบบว่าเรียกว่าอะไรอะท้องฟ้าไม่ได้ treat GL BL ว่าเป็น อะไรที่มันแปลกอะคือเหมือนกับว่าถ้าหมวดช่องเรื่องหนังมันมี rom-com มี thriller มีอะไรอย่างเงี้ยท้องฟ้าก็มองว่าแบบ GL มันก็นับเป็น rom-com หรือเป็นดราม่าหรือเป็นอะไรตามหมวดของมันได้เลยอยู่แล้ว เยอะค่ะเล่นซีนที่กินเยอะมากด้วยความที่ตัวละครเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะมีแบบซีนอะไรแบบนั้นเยอะมากจนแบบ ปิดกล้องปุ๊บต้องกลับมาควบคุมน้ำหนักแล้วค่ะ
คือตอนแรกอ่ะหนูก็แอบแบบ ตกใจนะที่แบบเขาติดต่อมาและให้หนูไปเล่นเป็นเมะเพราะทุกคนจะมองหนูเป็น position เคะหมด คนทั้งโลกคนทั้งประเทศเห็นหนูเป็นเคะ สุดๆ และทีนี้หนูก็มาเล่นเป็นเมะเหมือนตอนแรกที่โปสเตอร์ออกไปอะค่ะ คนก็จะยังไม่เชื่อคนก็จะแซวแม่ๆก็จะแซวว่า อะไรพี่ขิงของแม่จะเป็นเมะได้เหรอลูกเหมือนเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่อะหนูเห็น react นะ จะเป็นเมะได้เหรอลูกอะไรเงี้ยหนูก็แบบ คือนอกจากแม่จะไม่เชื่อแล้วหนูก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันตอนเล่นหนูก็ยังแบบเหมือนยังหลงทางอยู่แบบเอ๊ะพี่ไดเขาอย่างนี้ได้ไหมนะหรือยังไงดีคือก็ยังหลงทางอยู่เพราะว่าด้วยความที่พอตอนที่เราแสดงอะเราก็ตั้งใจอยู่ตรงเบื้องหลังใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้เห็นว่าแบบตัดต่อเบื้องหน้าอะไรยังไงมันเป็นยังไงเพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้อยู่ใน process ของการตัดต่อใช่ไหมคะพอตัดต่อมาแล้วก็แบบเหมือนมี feedback กลับมาว่าแบบเฮ้ยก็เป็นพี่ไดได้นี่ก็เป็นยายพี่คนสวยได้นี่อะไรแบบนี้ค่ะก็ รู้สึก ว้าวเหมือนกันค่ะ อ๋อเออใช่หนูลืม ขโมยเลยหนู ก็หลังจากที่เมื่อกี้พูดไปนะคะก็รู้สึกแบบ ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่แบบว่าทุกคน ให้ผลตอบรับที่ดี แล้วก็มีแบบคำชม
อืมจริงๆก็เขินบ่อยอยู่แล้วเวลาที่แบบเข้าซีนกับพี่เขาเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันแบบเออมันก็เขินน่ะคือพี่พีขิงก็เป็นคนสวยอยู่แล้ว แบบว่าจริงๆก็แอบเขินทุกซีนอยู่แล้วแหละ
คือหนูอยากจะบอกพี่ไหลว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินในสิ่งที่แบบ เรายังไม่รู้ทั้งหมด เพราะจริงๆแล้วน้องเจนก็มีเหตุผลบางอย่างของน้องเจน
คืออยากบอกว่าท้องฟ้าภูมิใจในตัวเจนมากนะแบบว่าถึงใครหลายๆคนจะมองว่าเจนเนี่ยก็เป็นแค่แบบเด็กโก๊ะโก๊ะตลกตลกคนหนึ่งแต่แบบจากที่ท้องฟ้าทำความรู้จักเจนมาปีหนึ่งเนี่ยเจนเป็นคนที่มีความแบบ brave แบบว่า กล้าหาญมากๆแล้วก็แบบ คือภูมิใจกับการที่เจนมี awareness ในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ หรือว่าเรื่องแบบ trans woman is a woman หรือว่าการที่เจนแบบว่ากล้าที่จะยืนหยัดเพื่อคนที่ตัวเองรักหรือเพื่อความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้เจนรู้ไว้ว่าต่อให้จะไม่มีใครเข้าใจเจนเลย ก็จะแบบไม่หลงกลหรอก ก็จะมีท้องฟ้าที่เข้าใจเจนอยู่นะ
ไม่มีใครตกใจเลยแต่คนหลังกล้องตกใจกันเดียว
<laughs> มีที่ชอบเรียกอยู่แล้วนี่
อืม
แล้วที่ชอบเรียกนั่นคือไม่ได้เหมือนเหรอ หรือว่าแบบไม่ใช่ definition
ก็เหมือนกำลังคืออยากลองคิดอะไรใหม่ๆแต่ตอนเนี้ยคิดไม่ออกละ
อ่า
ตอนเนี้ยเหมือนแบบสมองอะหนูอยู่ตรงเนี้ย เรียกเป็นโมจิค่ะ
โมจิครีมชีส
โมจิอะไรก็ได้แค่มันดูกลมๆแป้งๆแบบฝุ่นๆนะคะนึกออกไหม
อะไรคือฝุ่นฝุ่น
โมจิโอแบบนุ่มนิ่มอ่ะเออหนูว่าไดฟุกุดีกว่าเพราะว่าจริงๆภายนอกอ่ะอาจจะดูแบบนุ่มนวลใช่ไหมแต่จริงๆแล้วข้างในของท้องฟ้าก็คือเปรี้ยวนะคะเป็นสตรอเบอรี่นะคะคุณ
คล้ายค่ะ
Okay.
คือสตรอเบอรี่นะ
หวานซ่อนเปรี้ยวไง อุ๊ยขนมอะนึกไม่ออกเลยแต่ว่าแบบ นึกถึงอาหารมากกว่า แบบส้มตำยำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เขาเป็นคนชอบกินของแซ่บๆมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับบุคลิกพี่เขามาก เข้ากับชื่อด้วยซ้ำพริกขิง ผัดพริกขิงไงซึ่งมันเป็นอะไรที่ท้องฟ้าชอบกินมากเลยนะ
Okay.
หนูเหรอหนูชอบช่วงนี้หนูชอบไปสวดมนต์ที่วัดค่ะทำวัดเย็น ไปกับเพื่อนแล้วก็จะแบบเหมือน random เพื่อนไปสมมติอ่ะวันนี้เพื่อนคนนี้ไม่ว่างแล้วก็จะไป random หาเพื่อนคนอื่นในแต่ละวัน
โหท้องฟ้าจะชอบ เล่น กิจกรรมแบบ extreme หน่อย คือจริงๆแอบงงตัวเองเหมือนกันว่าเป็นคนที่แบบ เวลาที่ไม่ทำ activity เหล่านั้นก็จะดูเฉยๆไปเลย <laughs> แบบก็จะดูนิ่งๆอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยแต่ถ้าเวลาออกไปทำกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรม extreme ไปเลย แบบว่าถ้าช่วงนี้ชอบสุดก็ปีนผาเนี่ยมือมีแต่รอยแบบใช่ก็แบบชอบปีนผา ขับโกคาร์ทเอทีวีไม่มีสมาธิพูดเลย แล้วก็ จริงๆชอบยิงปืนด้วยค่ะ
หนูเหรอ เอาครั้งแรกที่ทำให้รู้สึกแบบโอ้ว้าวเป็น first impression ที่แบบ ว้าวทำให้มัน เขาเรียกว่าไงความประทับใจแรกตอนที่แบบเราเพิ่งรู้จักกันนะคะ ก็พี่วางไปแล้ว
อ่ะโอเค
ไม่เก่งเดี๋ยวเวรกรรมตามทัน ก็ ชอบที่เหมือนแบบตอนนั้นเหมือนจะชวนกันไปกินข้าวไปกิน hand roll ซูชิแล้วหนูก็ถามท้องฟ้าว่าแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าแพงพี่ไม่ไปนะอะไรเงี้ยเพราะหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบ เป็นเอาจริงหนูเป็นคนไม่ใช้ตังค์ แบบว่าไม่ค่อยใช้กันในสิ่งที่มันไม่จำเป็นอะ ใช่แล้วทีเนี้ยน้องก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวท้องฟ้าเลี้ยงเองหนูก็เลยแบบ ฮอป มีคนจะมาเลี้ยงเราอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทางชีวิตหนูอะหนูดูแลแบบทุกคนมาเยอะมากไม่ว่าจะแบบที่บ้านหรืออะไรเงี้ยหนูแบบเป็นพี่โตเป็นพี่คนโตสุดอะดูแลที่บ้านดูแลครอบครัวดูแลน้องดูแลหมดทุกคนเลยจนแบบ
ฮอป
การว่าพอมีวันหนึ่งแบบมีคนมาสนใจเรามาดูแลเราอะมันเลยแบบเฮ้ยมัน fulfill ใช่
อื
Okay.
ม
ก็เลยรู้สึกอ๋อประทับใจจังแต่ว่าวันนั้นก็ไม่ได้ไปนะแต่แค่แบบประทับใจที่แบบเฮ้ยแบบมีคนมารู้สึกแบบนี้กับเราด้วยอะ
เสร็จพอดีเลยเนี่ย <laughs> ก็รู้สึกว่า พี่พี่ขิงเป็นคนที่แบบใส่ใจคนอื่นแล้วก็เหมือนด้วย nature ของพี่เขาเป็นคนชอบสังเกต reaction ของคนอื่นอยู่แล้วด้วย ก็เลยเหมือนแบบอ่ะเขาจะจับสังเกตได้เร็ว ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเออเราถูกใส่ใจอ่ะ มันดูวิกฤตแล้ว
ท้องฟ้าไม่รู้อ่ะ เขาจะพูดอย่างนี้ท้องฟ้าไม่รู้อ่ะเวลาถามอะไรท้องฟ้าก็ท้องฟ้าไม่รู้อ่ะ ก็เมื่อกี้เลยเสียงเมื่อกี้เลยท้องฟ้าไม่รู้อ่ะประมาณนี้ค่ะ
อุ้ยพี่เขาพูดหลายคำอ่ะ <laughs> ก็อาจจะเป็นพวกศัพท์ Gen Z อะไรอย่างเงี้ยแบบเลิศเรระหรืออะไรประมาณนั้นอะ
Okay.
หนูจะชวนไปทำ Deep Sleep แล้วก็ไปร้านนวด
อ๋อ
ไปแบบผ่อนคลาย relax ค่ะ
เออจริงๆก็น่าสนใจเนาะจะตอบว่าแบบไปดูปลาที่อควาเรียมอะไรเงี้ยเพราะท้องฟ้าเป็นคนชอบอยู่ในอควาเรียมมากๆมันรู้สึกว่าแบบสงบอะ แต่ว่าพอเมื่อกี้พี่พีขิงพูดเรื่องนวดมาก็เลยแบบเอ๊ะจริงๆการไปสปาก็น่าสนใจนะ แบบสปาค่ะโอ๊ยมันดูไม่มีอะไรที่เป็น potential possibility แล้วอะ เอ้ยได้อยู่อ่า
หนูเหรอ หนูชอบอะไรหรือป่ะหนูอยากเล่นโรแมนติกดราม่าแต่ขอแบบดราม่าแบบดราม่าหนักๆแบบขอเนื้อเรื่องที่มันแบบเกินจริงไปได้เออเขาบอกห้ามโดนโต๊ะ
เอาห้ามโดนโต๊ะเหรอได้ยินว่าห้ามโดนตัวอย่างเดียว
ไม่ใช่แบบอยากได้เนื้อเรื่องที่มันแบบเกินจริงไปได้เลยว่าแบบชีวิตจริงแบบมันจะมีคนแบบเจอแบบเรื่องแบบนี้ได้ขนาดนี้จริงๆเหรอเนี่ย อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าชอบแบบชอบเล่นดราม่าหนูแค่รู้สึกว่าหนูอินกับดราม่าได้ง่ายกว่ามันดูมีอะไรให้เกาะเยอะมากเลย อืม
โอ้ยทำได้ไงเนี่ย มันดูเป็นไปไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้ท้องฟ้าอยากเล่นแนวแบบว่า psychology อะค่ะ feel แบบอ่ะถ้าเทียบกับซีรีส์ที่ช่วงนี้ชอบก็อย่างแบบ Dear X Sky Castle Anna อ่ะ Wednesday อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบ เขาห้ามโดนโต๊ะ
อ๋อ คือเล่นกันโคตรเอาจริงเอาจังอะ
no ไม่ได้หรอก <laughs> เรื่องแบบนี้น่ะ
จริงๆอะหนูจะบอกว่าท้องฟ้ามีความเป็นเมะมากกว่าหนูอีก
แต่ว่าโดยส่วนตัวท้องฟ้าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองยึดติดกับกรอบความเป็นเคะหรือเมะมากกว่าเพราะรู้สึกว่ามันคือซีรีส์ผู้หญิงรักผู้หญิงอะค่ะมันก็คือเราทั้งสองคนก็เป็นผู้หญิงไม่ได้อยากให้มีคู่รักหญิงหญิงคู่ไหนต้องมาติดกรอบว่าต้องมีคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายและคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเพราะสุดท้ายเราก็คือผู้หญิงกันทั้งคู่อะค่ะมันก็อาจจะมีบางสถานการณ์ได้ที่อ่ะโอเค วันนี้อีกคนนึงต้องการการ take care หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันคือเราดูแลกันและกันนะคะอันนี้ในมุมท้องฟ้านะคะแต่สุดท้ายแล้วเรื่องความสัมพันธ์มันก็คงจะแล้วแต่ condition ของแต่ละคู่ค่ะ
หนูว่าแฟนคลับคงแบบว่าเขาเรียกว่าไงแบบ เขาเรียกว่าเคกับเคอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นสีสันมากกว่าเพราะว่าแบบจริงๆอ่ะแบบมันก็ไม่ได้แบบเคกับเมะมันไม่ได้
อืมเขาคงแซวแซวแหละ
fix position ได้ขนาดนั้นนะคะนึกอ่อกไหมแบบสมมติอะคนเป็นเมะก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีความเป็นผู้ชาย
ใช่ใช
ขนาดนั้นเขาอาจจะแค่มีความแบบ
อืม
แบบอยากดูแลอยาก take care มากกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ประมาณนั้นเป็นเหมือนแบบการเรียกน่ารักน่ารักเฉยๆหนูว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า จะแบบ เมะจ๋าอะไรขนาดนั้นแบบเหมือนแบบชายจ๋าอะไรขนาดนั้น
อืม ใช่จริงๆรู้สึกว่าการเรียกเคเมะมันเป็นอาจจะเป็นสำหรับใช้ในวงการซีรีส์เนี่ยแหละเนาะ
ใช
มันก็คง่ไม่ได้มีใครเอาไปใช้ใน ความสัมพันธ์จริงๆแบบความสัมพันธ์ sapphic จริง
ล้มเล่าของท้องฟ้า ใช่
ๆทุกคนหยุดค่ะ ไม่ยอมหรอก <laughs>
ได้
โหงั้นมันก็คงจะจบที่รุ่นเราแล้วแหละ
คือหนูคิดว่าหนูแบบอาจจะโดนลงโทษหรือเปล่า
เราเอาจริงกันมากอะ เราก็อยู่ที่นี่กันทั้งวันเนี่ยแหละค่ะไม่ให้พี่กลับไปไหนหรอกค่ะ
หนูดึงเลยนะ ให้มันแบบ หนึ่งสอง เฮิบ
เฮ้ยลุ้น
ล้มอยู่แล้วมันอันนี้มันเป็นฐานหรอก
ให้เต้นโกโกวาแบบน้องเจนบ้างอยากเห็นจังเลย
คือพี่รักในการเต้นมากทุกคนก็รู้อยู่แล้วอะ พี่ไม่ได้กลัวเลยบทลงโทษนี้ ก็ฝากซีรีส์เจนจะเป็นดาวสินกำด้วยนะคะ ก็เหลือกัน EP สุดท้ายแล้วมาเอาใจช่วยพี่ไหลกับน้องเจนกันเยอะๆนะคะ
ค่ะสามารถรับชมเจนจะเป็นดาวสินกรรมได้ทาง VTV ที่เดียวเท่านั้น อ่ะหนึ่งสองจับมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิวสุนีดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิวสุนีดาเอ๊ะถ้าจบถ้าจบขอถ้าจบหนึ่งที <laughs> เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ